สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างนะคะ ความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเราควรปฏิบัติตนยังไงในไซต์งานให้ปลอดภัยนะคะ ก็คือแต่ละไซต์งานก่อสร้างเนี่ยมีทั้งแรงงานที่มีฝีมือ แล้วก็ยังไร้ฝีมืออยู่ที่เกิดการปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานค่อนข้างบ่อยค่ะ แรงงานบางคนเนี่ยก็ยังขาดระเบียบวินัยเรื่องการรักษาความปลอดภัยในงาน จึงมีหลายครั้งเนี่ยโครงการก่อสร้างเนี่ยจะทำให้เกิดมีอุบัติเหตุตลอดตลอดเลยค่ะ ความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้าง อยากให้ทุกคนทราบถึงสาเหตุที่ทำให้ก่อเกิดอันตรายในงานก่อสร้างกันก่อนนะคะ โดยสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทหลักๆค่ะ ก็คือ 1. สาเหตุที่เกิดจากตัวบุคคลเองนะคะ ก็คือผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยโดยเกิดความประมาท เช่น ไม่สวมหมวกอุปกรณ์ safety แล้วก็หรือว่าอุปกรณ์นิรภัยระหว่างปฏิบัติหน้าที่ค่ะ 2. ก็คือสาเหตุที่เกิดจากสภาพแวดล้อม งานก่อสร้างบนอาคารที่มีความสูงมักมีแสงสว่างจ้าทำให้ตาพร่ามัวหรือว่าอาจทำให้เป็นลมได้ หรือว่าลมที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานบนนั่งร้านค่ะ อาจจะมีลมแรงอาจจะทรงตัวยากอะไรแบบนี้ 3 นะคะ สาเหตุที่เกิดจากอุปกรณ์และเครื่องจักรโดยเกิดจากเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานค่ะ หรือว่าขาดการตรวจสภาพไม่ได้รับการดูแลรักษาบำรุงทนุอย่างถูกวิธีค่ะ เลยทำให้เกิดอุปกรณ์ชำรุดเสียหายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับบุคคลค่ะ บุคคลเนี่ยแต่ละคนในไซต์งานแรงงานหรือว่าวิศวกรต่างๆ ควรมีการสวมหมวกนิรภัยตลอดเวลาที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งของหรือว่าวัสดุที่อาจตกหล่นลงมาได้ค่ะ อาจจะโดนหัวได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องมีการใส่หมวก safety ที่เขาเรียกกัน แล้วก็ควรมีการแต่งกายสวมชุดปกปิดร่างกายอย่างกางเกงขายาว เสื้อแขนยาว ไม่ควรใส่รองเท้าแตะในไซต์งานค่ะ อาจจะเกิดการเหยียบเศษวัสดุก่อสร้าง หรือว่าอาจจะอะไรลงมาโดนเท้าอาจจะบาดเจ็บได้ค่ะ บริษัทรับเหมาก่อสร้างเองเนี่ยก็ควรมีการจัดอบรมผู้ปฏิบัติงาน มีความรู้กระบวนการต่างๆ แล้วก็ตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยค่ะ ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อปกป้องตนเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ก่อสร้าง สถานที่ก่อสร้างเนี่ยควรแบ่งสัดส่วนของสถานที่ก่อสร้างให้อย่างชัดเจน แบ่งบริเวณพักอาศัย แบ่งบริเวณที่ใช้ขนส่งวัสดุก่อสร้าง แล้วก็แบ่งบริเวณสำหรับเก็บวัสดุค่ะ แล้วก็ส่วนไหนที่ กำลังก่อสร้างเนี่ย ควรมีช่องเปิด ควรมีแผงกันตกเพื่อความปลอดภัยให้กับคนงานนะคะ รอบอาคารเนี่ยก็ควรมีแผงกั้นเพื่อกันวัสดุตกลงมา ไซต์งานก่อสร้างต้องให้ความสำคัญเรื่องแสงสว่างในการทำงานค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้กรณีมองไม่เห็นจุดบอดหรือส่วนที่กำลังก่อสร้างค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือแล้วก็เครื่องจักร ผู้ใช้งานเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ ควรรู้วิธีใช้งานอย่างถูกต้อง เพราะบาง ไซต์เนี่ยก็ยังมีแรงงานที่ยังไม่ทราบว่าเครื่องมือใช้ยังไง แล้วก็เป็นแรงงานใหม่ควรมีการอบรมสอนวิธีใช้อย่างถูกต้องก่อนทำงานค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยก็ควรมีการใช้ให้ถูกต้องกับประเภทงาน ไม่เช่นนั้นอาจเกิดการชำรุดได้หรืออุบัติเหตุกับผู้ใช้งานได้ค่ะ มีการบำรุงรักษาเครื่องมืออยู่เสมอ เพราะเครื่องมือเครื่องจักรแต่ละชนิดเนี่ยก็มีอายุการใช้มันของมันแต่ละตัวนะคะ สรุปนะคะ ความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยควรให้ความเกี่ยวข้องเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ เพราะบริเวณไซต์งานเนี่ยสามารถเกิดอันตรายแล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ควรที่จะประมาทเลย หรือว่าละเลยกฎระเบียบที่แต่ละไซต์งานตั้งไว้ค่ะ เพราะอาจทำให้มาสู่อันตรายถึงชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของทุกคนได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทรับเหมาก่อสร้างทุกบริษัทเนี่ยก็ควรต้องมี การอบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในไซต์งานที่พูดไปตอนต้นค่ะ ให้กับพนักงานทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งจะสามารถลดอันตรายจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ค่ะ แล้วก็ช่วยลดอัตราการสูญเสียหรือว่าอุบัติเหตุในไซต์งานลดลงได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบการพูดเรื่อง ความปลอดภัยในไซต์งานเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ